คนเยอะนะคะคนเยอะ
ขอบคุณมาก
ฝากไว้ด้วยกันละกันเดี๋ยวนะคะช่วงท้ายๆเรายังมีรำวงให้สนุกกันด้วยนะคะ
ได้จ้ะ
แม่ๆค่ะถ้าไม่รีบอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งรีบกลับไปไหน
อย่าเพิ่งรีบกลับนะ
เต้นกับเราก่อนนะคะ
มี
เดี๋ยวตอนนี้คงจะต้องเต้นกับน้องไรอันแล้วใช่ไหม
ใช่แล้วก็มีท่านผู้ชมบอกว่านักร้องคนนี้ไปถึงนาตาลีเนี่ย
ค่ะ
ร้องหลายเพลงเสียงดีไม่มีตกเลย
ขอบพระคุณมากค่ะ
ผมอยากจะบอกท่านว่านักร้องคนนี้เคยร้องตั้งแต่ไก่ขันยันหมาหอนก็เสียงดีอย่างเงี้ยนะครับ
รุ่นตั้งแต่ก้มลงไปร้องในโอ่ง
ไก่ขันยันหมา ไก่ขันยันหมาหอนเนี่ย
ก็ขอบคุณมากหลายท่านบอกว่าเอ๊ะ
โอนแล้วขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนนะคะ
อยากให้กล้องแพนไปดูว่าพี่น้องที่มาชมน้องไรอันนั้นเยอะไหม
ค่ะ
เยอะครับตอนนี้เก้าอี้ที่เราตั้งเอาไว้เนี่ยเหลือประมาณสัก30กว่าตัวได้แล้วนะทั้งหมดนี้ก็ความจุประมาณ500กว่าท่านนะครับตามเก้าอี้นะเพราะว่าพี่น้องที่เข้ามานี่ก็ได้ร่วมทำบุญกัน20 บาท
ค่ะชื่นใจแทนนะคะ
นะฮะแล้วก็ได้นั่งเก้าอี้กันทุกคนนะครับส่วนท่านใดใครไม่ได้นั่งเก้าอี้ก็ไม่เป็นไร
ค่ะ ค่ะ
ส่วนใส่เสื้อสีม่วงๆนี่ VIP
ค่ะ
รุ่นนี้ทำ น้ำพริกปลาร้าอร่อย
โอ้โห
แม่ครัวคณะกรรมการแม่ครัวขอบคุณมาก
พูดถึงน้ำพริกแล้วน้ำลาย สอเลย
พูดถึงน้ำพริกปลาร้าน้ำลายไหล
อ่ะ
น้องจะขึ้นแล้วนะคะ น้องจะขึ้นแล้ว
ค่ะช่วงนี้ก็ฝากไว้ด้วยก็แล้วกันเดี๋ยวเจอกันอีกสักช่วงหนึ่งตอนนี้มาแล้วพระเอกของเรานะคะอ่ะนะคะตอนนี้ก็คงจะรอคอยกันได้สักพักแล้วขอบคุณมากๆนะคะเดี๋ยวยังไงช่วงนี้มอบหน้าที่ให้พี่ปริญญาเลยก็แล้วกันสำหรับนาตาลีพักสักครู่เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะขอบคุณค่ะ
อ่ะก็ มาแล้วพระเอกของเรา นาตาลีสีเพชรครับ ขอบคุณมากครับท่านผู้ชมครับอาชีพของศิลปินนั้นเป็นอาชีพที่หากินจากความสามารถ ทรัพย์สมบัติก็คือคำว่าความซื่อสัตย์และคุณธรรม บางครั้งก็เดินทางไกลบางครั้งก็เดินทางไกลสองขาไม่เคยติดดิน แน่นอนพวกผมเองก็ไม่เคยลีปีกบินเหมือนนก และหลายวันที่ไปงานก็ต้องพยายามโกหกตัวเองเสมอว่า
สวัสดีนะคะสวัสดีทุกคนนะคะ
ขอให้รอดตาย เพื่อไปเจอกับสายตาอบอุ่น ยิ้มแล้วมันก็แฟนเพลงที่ให้ความหวัง สายตาของทุกท่านที่ลูกหลานได้ประสบแล้ว
สวัสดี 1,500 ท่านนะ
พบว่ามันเป็นพลัง อย่างน้อยๆได้ประทังความท้อ ได้สู้กันต่อไป ไม่แตกต่างจากศิลปินคนต่อจากนี้ไป ที่บรรดาพี่น้องญาติเพลงแฟนเพลงเป็นที่รักและเคารพให้การอุ้มชูให้การดูแลและให้การแคร์ความรู้สึกของกันและกันมาโดยตลอดเป็นศิลปินที่ไม่เคยห่างจากอ้อมกอดของแฟนเพลงเลยณขณะนี้ถือว่าเป็นศิลปินที่ยังคงเส้นคงวาคงความน่ารักทางด้านหน้าเวทีการแสดงและหลังเวทีการแสดงทั้งต่อแฟนเพลงอันเป็นที่รักและเพื่อนพ้องน้องพี่ที่ร่วมวงการ ขณะนี้เขาพร้อมแล้วครับพร้อมที่จะมาบอกว่า ขอบคุณความรักความศรัทธาขอบคุณความเมตตาของบรรดาพี่น้องแฟนเพลงสุดหัวใจรอยยิ้มหวานประสานเสียงปรบมือจากทุกท่านให้การต้อนรับลูกชายแห่งชาติไรอัลกาจบัณฑิตยุ้งข้าวเรคคอร์ดครับ
รวยรวยปังปังนะคะ จำดนตรีกันไม่ได้เหรอคะ รวยรวยปังปังแม่นิตยา1,000นะคะ จะมอบให้นะคะ อาตีน้อยอาตีน้อยมารับอ่างเปานะคะ พี่อ้อย ฝากรวยๆปังๆแม่นิตยา ตีน้อยหล่อมากเลยค่ะ ไปแล้วนะคะของแม่นิตยานะคะ ฝากพี่อ้อยมอบให้นะคะ ขอบคุณแม่นิตยาด้วยนะคะ อาติน่ารักจุง แม่จิตราภา500ค่ะ ขอบคุณนะคะ แม่ตุ๊กแม่ตุ๊ก
จะจับไรขอให้เป็นเงินเป็นทองทุกงานโชคดีแบบ
พอไปแล้วค่ะสองอ่างเปา
รวยปังๆนะครับไม่จนไม่เจ็บนะครับมีเงินให้น้ำมีทรัพย์มีสินที่ดินตัวเอง
แม่ค้าแม่ขายถ้าได้มาชมเพลงผมบรรเลงกลับไปขอให้เพลงเทน้ำเทท่าลูกค้าแน่นแน่ รวยรวยปังปังนะครับใครยังไม่รวยค่อยรวยสมใจเฮงเฮงทุกคนนะครับโชคดีมีชัยที่สิ่งใดสมหวังตั้งใจปอง รวยรวยปังปังนะครับไม่จนไม่เจ็บนะครับแบมือมาปั๊บให้รับทุกครั้งสตางค์แบงค์พันเกิดจากอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทองทุกงานโชคดีแบบนี้ยังฝันเห็นอะไรขอให้เฮงเฮง
รวยๆปังๆนะ
รวยรวยปังปังนะครับไม่จนไม่เจ็บนะครับมีเงินให้น้ำมีทรัพย์มีสินที่ดินตัวเองแม่ค้าแม่ขายถ้าได้มาชมเพลงผมบรรเลงกลับไปขอให้คืนเพลงเทน้ำเทท่าลูกค้าแน่นแน่ โชคดีแบบไม่มีอันจะทำอะไรขอให้เฮงเฮง
เย้ ขอบคุณนะคะขอบคุณ
ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ
แม่นิตยาด้วยนะคะ จัดไป